ไผว่าอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิงพี่น้องอำเภอโพธิ์ชัยฝนตกบ่ส่วงบ่เซาน้ำท่วมท่งท่วมท่าเบิดแล้ว สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ สวัสดีทั้งต่างประเทศสำบายดีฝั่งซ้าย สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า มิตรหมอแคนแฟนหมอลำผู้มักม่วนมักเต้ยมักจกตาเจ้าของ วันนี้อยู่ที่สนามหน้าวัดกลางบ้านเชียงใหม่พี่น้องตำบลเชียงใหม่อำเภอเชียงใหม่จังหวัดร้อยเอ็ด มีซ้อแอนอรดีมาจกตาพร้อมมื้อนี้นะครับ เริ่มทำการแสดง 19 นาฬิกาฮอดตี 2 มื้ออื่นลูกหลานเตยล่าเรียบร้อยแล้ว เดินทางไปต่อนะครับที่อำเภอบ้านผืออบตบ้านผืออุดรมื้ออื่นอยู่อุดรครับ สวัสดี 112 ท่านเข้ามาแล้วอันดับแรกก่อนกดรูปหัวใจนะครับฮักข่อยหลายก็กดอันเดียวซังข่อยก็กดอันเดียวแม่นะครับ เพื่อสิได้ฮู้ว่าผู้ใดเบิ่งเนาะครับ สวัสดีแม่สุภาพรครับแม่เปียวทอง สวัสดีเจ้าพ่อเพิ่นนะเว้าดีแท้แม่มากอดจากบาทดู สวัสดีแม่สุภาพรครับ สวัสดีแม่อ้วนบุญปลูกแม่ละออแม่ตีพยาพรณภา แม่สมพร แม่แหม่มผ่องศรีครับ สวัสดีแม่สมนึกแม่วันธนาแม่ทองจันทร์โอ้ยพี่น้องข่อยคือหลายแท้สบายดีเบาโน้นสบายดีครับ สวัสดีบิ๊กเอ็มครับแม่อ้อยใจดีและแม่รัตนาแล้วก็แม่แดงหลงทอง สวัสดี200ท่านพี่น้องเมื่อคืนบ่สวงบ่เศร้าฝนตก ค่ำจนหำเปียกงอดยอด มาเด้อมื้อแลงผู้มักจกตาเจ้าของครับ วันนี้เดินทางมาฮอดจอดถึงแล้ว มาเอาความม่วนความซื่นกับหมอลำขวัญใจพญาแถนครับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยมื้อนี้มาพร้อมกับซ้อแอนอรดีเด้อพี่น้องเก็บบัตร100 บาทบ่น้อยบ่หลายบ่ตายหาใหม่เพิ่นว่าบัตร100เดียว ได้เบิ่งทั้งซ้อได้เบิ่งทั้งบอสว่าเบิ่งโตสดๆเป็นๆดิ้นได้ครับ อลังการฉากแสงสีเสียงเต็มวงเด้อพี่น้องนะครับบ่ได้ตัดเวทีสนามเพิ่นเครื่องบินจอดได้10ลำนะครับ เข้ามาแล้วห้องน้ำนะครับหันหน้าไปทางเวทีห้องน้ำพี่น้องจะต้องมาเข้าห้องน้ำอยู่ทางขวามือเด้อนะครับ ในวัดเพิ่นปิดประตู6 โมงแลงนะครับ มีงานศพหลวงพ่ออยู่วัดนะครับอย่าบุกไปวัดเพิ่นล็อกประตูนะครับยามมื้อแลงเนาะนะครับ ห้องน้ำสนามจะอยู่ตรงขวามือของเวทีนะครับ มาก่อนนั่งหนามาซากอะไรเบิงมื้อนี้ สนามเที่ยงบินจอดได้10ลำ สวัสดีแม่สุภาพรแม่รัตนาแม่สุพันนี